กับสวัสดีพี่น้องบดสุขุสุคนสมองสบอนมื้อนี้ก็ น้องแล้วกับป้าลุงเนาะสิพา
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ไปเล่น ท่าดิงห้างพี่น้องเที่ยวสวรรค์พี่น้องมื้อนี้
เดี๋ยว
กำลังเดินทางพี่น้อง เอาฮอดบ้านอุ่มน้ำคลองเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขต
ยังสักวันเหรอ
อ๋อเมืองเมืองไซภูทองไหนวะ
สังคอน
สองข้อนแต่ว่า
สองคอน
เออสังคอน
สองข้อนได้ฮะ
สองคอน โอ้สองคอนพี่น้องขอจะขอไป
ข้อนแล้วเหมือนน้ำคอสองข้อน
กาสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าทางฝั่งไทยฝั่งลาวคือเก่าพี่น้อง
นี่มีขายได้พวกมึงมึงมามึงนะบ่ได้มีขาย ขายพวกกล้วยเออเป็นโคราช
โลกของจุเลย
มันหลายคนโพดบ่
พี่น้อง
พอทางได้อีกประมาณ หกเจ็ดหลักคือเสียหอดพี่น้องเอ้ย
เป็นหมู่บ้านยางซุ่มพี่น้อง ครับหมู่บ้านเพิ่นก็พัฒนาแหละพี่น้องเพราะว่าปูคอนกรีตพี่น้อง
โอเคแล้วบอกดิ
คอนกรีตครึ่งเดียวพี่น้อง แล้วก็เป็นทางแดง โอ้ทางโค้ง ต้นมะพร้าว ฮอดธาตุอีหังเลยพี่น้อง
อืมรีสอร์ท
รีสอร์ท ของถาด เป็นคุ้มเป็นโน่นดี ตก
โอ้
อีกอันพี่น้อง
อืม ลาอีหัง
มันเขาปิด
อืม
เขาไปเปิดข้างได้
อืม
พระสวรรค์เนี่ยบ่ได้ไกลอ่ะ
อืม
เอ๊ะเขาก็เปิดให้เขา
อืม
เอาไปยังไงตรงไหนเขา
รอบนอกพี่น้องเด้นี่
เขาไปเนี่ย
อ่า
ไปกันหนูบอกผมไปยังได้ไป ไปไปยัง
อาหารเดียวอาหารดาวเขา
ฮอดบ้านธาตุพี่น้องเอ้ย ยังอีกสองหลักใกล้ฮอดบ้านโพนซิมพี่น้อง
ผ่านซะก่อนพี่น้อง
บ้านมีหมอเจ้า
เบิดหมู่บ้านมากินหมูเลยเนาะ
แม่น หมู่เขาเจ้าก็บ่เรียก
อืมหมูก็บ่เลี้ยงอีกพี่น้องเพิ่นบ่กินหมูเพิ่นถือ
มื้อน่ะบ่ได้มีผลแต่มันตกตามหลังเลย มื้อเช้ามาบ่ได้มีผล
ถือแบบว่าบ่กินหมูนะพี่น้องจักถือไปได้แล้วเชื่อเจ้าเชื่อแบบในกระบูนเพิ่นพี่น้อง
หลังจากเขาเมื่อแล้วมันตก แล้วบ่ได้มีน้ำ
ตอนนี้กำลังเข้าวัดแล้ว ทุกคนตอนนี้เรากำลังเข้าวัดเนาะ วัดพระธาตุอิงฮังพี่น้อง พระธาตุอิงฮัง แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย โอ้เป็นวัดพี่น้อง วิว
ถ่ายรูปไปเดี๋ยวว่าในผม
เป็นพระธาตุอิงฮังก็เป็นพระธาตุที่ คนในประเทศลาวเนาะพี่น้องบ่ว่าแต่ฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้องต่างประเทศก็มาเคารพ สักการะบูชาพี่น้องเพราะว่าเป็นพระธาตุเก่าแก่แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์พี่น้อง อิงฮัง ความสูง ราวๆประมาณ สิบห้าหาสิบหกเมตรพี่น้องเอ้ย ก็บ่าวเบนก็เคยมาครั้งที่สองเนาะพี่น้องเนาะเที่ยวนี้ก็ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยเห็นพี่น้องหากสิมา พ้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย พระธาตุอิงฮัง เดี๋ยวบ่าวเบนจะพาพี่พาน้องเลาะ แบบไปชม รอบๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นอันที่สวยสดงดงามพี่น้อง ประมาณนี้พี่น้อง เป็นวัตถุโบราณพี่น้อง ที่ปั้นด้วยสมัยคนละเบาบ่สมัยแต่ก่อนพี่น้องเอ้ย
ทำนี้ในแบบนี้มามีปีซ่ากันเด้อขนาดเด้อ เออทำบูชาถูกเป็นส่วนการทำบุญนั่นเองเนาะเพื่อจะได้ทำเป็นจิตเป็นทองเราช่วยการสร้างสาพัฒนาเด้อขนาดเด้อที่สอน เออหลังจากสำเร็จเสร็จสิ้นจากการกราบไหว้ขอพรแล้วเนาะก็เดินทางไปทางบริจาคเนาะก็ได้มาแล้วมาพิจารณาทาน เออเพื่อหลังจากมาทางบนคณะกรรมการเดียวไปนี้ทาง ไปเวลาที่ทางพรองค์พระบรมธาตุเนาะ
อยู่ฝั่งลาวเรามีสิ่งดีๆหลายอย่างพี่น้อง สิ่งวัตถุโบราณหรือว่า สักการะหลักที่รักที่ว่า
ทองบูชนะทางบริษัทก็ได้เนาะ
ที่คนกราบคนไหว้เนาะพี่น้องที่สร้างที่ศักดิ์สิทธิ์แบบว่าคน ที่ทั้งโลกก็ว่าแม่นพี่น้อง ทั้งประเทศ ได้เคารพ นับถือ บ่มีไผว่าสิบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ ในฝั่งลาวท่าอิงฮังพี่น้อง ป้ากับลุงพี่น้อง จากบ้านมาก็ไกลพอสมควรเลยพี่น้องมาฮอดพี่พี่น้อง
ใต้เอาเขา
หน้ารอบๆพี่น้องมีแต่พระ วัดน้อยพี่น้อง อันนี้เป็นสถานที่ที่แบบเขตขอบเขตคนที่เขามาบูชาพี่น้อง ทางด้านนั้นสิเป็นโซนของวัด เจ้าอธิการวัดเพิ่นพักเช่า ทางนี้เป็นคนที่ว่า แบบว่า ประชาชนเนาะพี่น้องเนาะเขามาทำบุญทำทานพี่น้อง ก็สิมาอยู่โซนตัวนี้พี่น้อง
เออมาจดชื่อจดเสียงผากชื่อเสียงเรียงนามทำบุญให้ทานแล้วสะก่อนเนาะจะค่อยลบลาวเตาขึ้นเมื่อ เออโมทนาทานไว้เพื่อไว้เป็นทินเป็นพรไว้
ไปทางด้านนั้นพี่น้องบัดนี้
อ่ะก็มาอีกแล้วเนาะก็ได้เนาะแก้วแก่นศรัทธาบุญเนาะได้มีแม่เวทรักษาคุ้มครองป้องกัน เออครอบครัวของเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะจงมีแต่ความสุขทางกายสบายทางใจเด้อก็ได้เด้ออายุมั่นขวัญยืนเนาะ อ่า
อันนี้ก็เป็นของพี่น้องเอ้ยของที่ว่า
อ่าคนเด้อก็ได้เด้อเนาะคันว่ามาถึงทูบเด้ออยู่เบื้องขาวๆเบื้องหลังอะเนาะ
คนมันลูบลูบพี่น้อง ถ้าว่าผู้ได้รูปมีบุญก็สิลูบดังเพิ่นว่าพี่น้องดังยุ่งๆขึ้นพี่น้อง
เออถ้าว่าท่านบ่มีเนาะแล้วมันบูชาธูปซะก่อนเด้อก็เนาะเบื้องหลังเป็นขาวๆอะเนาะ
ถ้าว่าผู้ได้ลูบบ่เป็นก็
เออบูชาธูปซะก่อนจุดธูปจุดเทียนแล้วจะค่อยมากราบไหว้สักการะบูชาเด้อก็ได้เด้อ
ก็บ่ดังพี่น้อง ผู้ข้าก็บ่เคยลูบจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ก็หาก็สิมาลองเบิ่งพี่น้อง
เอออยู่พุ่นแหละบ่ใส่ธูปใส่เทียนกันเนาะในกระโหลงเล็กขาวๆอะเนาะ
ก็มาท่าเบิ่งว่าบ่าวเบนสิลูบสิมีเสียงขึ้นบ่พี่น้อง
เออถ้าว่าท่านบ่มีธูปหรือว่าบ่ถือมาแต่บ้านแต่เรือนแม่นบูชาเอาก่อนเด้อก็ได้เด้อ
สิเสียงดังยุ่งๆคือเพิ่น
เออได้ธูปได้เทียนแล้วก็มากราบมาไหว้มาขอพรเนาะปรารถนาอยากได้อันใดอ่ายังมีอีกท่านใดบุคคลใดเนาะคณะสมตเนาะเพิ่นเนาะกับพี่ละเนาะทางนั้นคณะกรรมการอยู่ที่เด้อคณะเด้อ
แต่ละคนเพิ่น ลูบหรือบ่พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมองได้กับ มาเว้นเข้าไปลูบข้องพี่น้องก็ ดังบ่แห้ง <laughs> ตั้งแต่ยุ่งนุ่งนุ่งเดียวพี่น้อง
เออมาจดชื่อจดเสียงฝากชื่อเสียงเรียงนามทำบุญให้ทานสะก่อนเนาะจะค่อยลบลาวเตาขึ้นเมื่อ
ก็บ่ได้ถ่ายก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะเพราะว่า บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งได้เห็นนำนะพี่น้องเพราะว่า บ่มีผู้ใดถือกล้องให้พี่น้องต่างคนต่าง เฮ็ดหน้าที่ของไผมันพี่น้องการมาเขามาทำบุญทำทานพี่น้อง อันนี้ก็เป็นรอบๆของวัดนั่นแหละพี่น้อง โอ้ยดอกไม้พี่น้องเพราะว่า เคยเห็นแต่อยู่ไทยเนาะมาฟังนี่ก็ยังเห็นคือเก่าพี่น้องดอก คล้ายๆดอกกระโดนพี่น้องจักดอกอีช่างพี่น้อง ทางไทยจักเพิ่นเอิ้นดอกหยังพี่น้องนี่บ่เป็นบ่ฮู้พี่น้อง เป็นดอกสะเหงาพี่น้องปลายบ่เป็นดอกแปลกพี่น้องดอกไม้ เป็นสถานที่รอบวัดนี่ก็ มีแต่สิพระเป็นอ้อมทีบเลยพี่น้อง อ้อมทุกหม่องทุกบ่อนเลย ถ้าเป็นงานนี่คนสิหลายหลายเด้พี่น้อง ทั่วไปแล้วแถวมันเลยพี่น้องคนหานขายเครื่อง อันนี้เป็นต้นลูกลานพี่น้อง ต้นลูกลานเนี่ยเป็นกกอันอันนั้น ก็สิฮู้อยู่แล้วพี่น้องเนาะ กกตาว กกปาล์มพี่น้องอันนี้เป็นกกลาน รอบวัดพี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง สิ่งใดที่บ่เหมาะสมเนาะ ก็มารีวิว เอฟ ซี ทุกๆท่านเบิ่งบางหม่องก็สิเคยเห็นพี่น้องบางหม่องก็บ่เคยเห็นพี่น้อง อันนี้มาถ่ายตอนแบบว่าคนบ่หลายพี่น้องเพราะว่า บ่แม่นเทศกาลก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ย เป็นประตูทางเข้า เข้าได้ทุกด้านพี่น้อง มี มีสี่ด้านทางเขาพี่น้อง สี่ แต่ก่อนนี่พาเคยพาลูกชายพี่น้องมา เดินทางมาจากบ้านโพนเดือพี่น้อง พาลูกชายมาเที่ยวงาน ประจำปี ตอนน่ะพาขี่รถจักรมาพี่น้องรถมอเตอร์ไซค์ ขี่มากับลูกชายกับแม่กับเมียพี่น้องกับเมียแหละบ่แม่นแม่แม่กับแม่ของลูกเนาะพี่น้องเนาะ คำว่านี่ก็สมมาพระควรเลยพี่น้องก็ขอบคุญขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ส่องบ่าวเบนให้เย็นเป็นสุขทุกๆท่าน ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยใน เอฟ ซี บทสุขุสุคน กราบสบายดีพี่น้อง